สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกๆท่านนะครับ เอาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ลุงข้างบ้านออกอาการเครียดหนักนะครับ หลังจากที่มีกระแสแจ็คพอตไปลงที่ตนเองเนาะ ทำให้ครูหัวล้านนี่นะครับถึงกับเครียดหนักเลยทีเดียว สออาการไม่ค่อยดีเนาะ นะครับหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทนายฟางเนาะออกมาแถลงการนะครับได้จัดหนักจัดเต็ม ให้กับคนที่มาเล่านิทานหรือว่าด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับได้รับความอับอายได้รับความเสียหาย ที่เกิดขึ้นนะครับจากลุงข้างบ้านคนนี้เนาะ โดยมีการฟ้องร้องดำเนินคดี เรียกค่าเสียหายเป็นมูลค่าสูงเลยทีเดียวนะครับถึงห้าล้านบาทเนาะ ทำเอาลุงข้างบ้านคนนี้นะครับถึงกับเล่านิทานไม่ถูกเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับได้มีเพจดังเนาะเพจสบายดีทูเดย์นะครับ ได้โพสต์ข้อความนี้นะครับบอกว่าลุงข้างบ้านเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะครับ บอกแล้วว่าอย่าไปแช่งคนอื่นมากนัก หายไวๆแล้วกันนะครับและต่อมาก็โพสต์ข้อความนี้อีกเนาะบอกว่าไลฟ์ก็ลบไปแล้ว ถ้าให้พูดใหม่จะจำเรื่องเดิมได้ไหมเนาะนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านอยู่ดีไม่ว่าดีเนาะแส่หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆนะครับ ถึงจะเล่านิทานก็เถอะนะครับ เอฟ ซี ที่เข้าไปฟังเขาก็รู้ว่าคุณ หัวล้านคนนี้พูดถึงใครแซะถึงใครนะครับถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อแต่เขาก็รู้กันหมดนะครับว่าคุณพูดถึงใครเนาะนี่แหละครับไปด้อยค่านะครับหาว่าเขาเนรคุณ ผู้ที่ชี้ทางทำมาหากินให้นะครับ ไปด้อยค่าเขาเสียเสียหายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพูดโดยที่ ไม่อายปากของตนเองเลยนะครับ ที่คิดเองเออเองเนาะอย่างนู้นอย่างนี้เป็นตุเป็นตะนะครับลุงข้างบ้านออกอาการผวาหนักนะครับเงียบกริบ ถึงจะออกมาเคลื่อนไหวบ้างแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดพาดพิงถึงผู้ใหญ่บ้านอีกเลยนะครับเหมือนกับว่ารู้ตัวเองว่าโดนแน่ <laughs> โดนแน่ๆนะครับ เป็นไงล่ะเครียดหนักนะครับถึงกับเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอนะครับนิทานก็คงจะเล่าไม่จบแล้วเนาะเพราะว่าจำเรื่องไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันผวาคดีความจ่อคออยู่เนาะนี่แหละครับ ตอนเล่านิทานนี่สนุกนะสนุกจริงๆเสียดสีเขาด้อยค่าเขาสารพัดนะครับแต่จะต้องเดียวดายที่หน้าบัลลังก์นะครับเวลาขึ้นศาลเนาะนางเอกหมอลำก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้นะครับ เออนี่แหละครับพอเจอ ของจริงเขาให้นะครับ ถึงกับเงียบกริบไปไม่เป็นเลยนะครับออกอาการขวัญผวา <laughs> นี่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ประกาศชัดเลยนะครับบอกว่าช่อดอกไม้ไม่รับ รับเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับรู้แบบนี้ถึงกับ ไข้แตกเลยทีเดียว <laughs> นะครับนิทานก็เล่าไม่จบนะ เพราะว่าเกิดอาการช็อกเสียก่อนนะครับ ถึงแม้จะลบ ไลฟ์นะครับลบคลิปไปแล้วก็ตามเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ทันการแล้วนะครับ หลักฐานข้อมูลพร้อมครบชุดนะครับอยู่ที่ทนายฟางเนาะทนายฟางก็รับจบคดีความนะครับรับจบเลย พร้อมพยานหลักฐานต่างๆนี่ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ สำหรับคดีนี้นะครับเสียเงินอย่างเดียวเนาะเตรียมเงินเอาไว้ก็แล้วกันนะครับหลักฐานมันดิ้นไม่หลุดจริงๆนะครับ ต้องยอมจำนนอย่างเดียวเนาะเข้าสู่สถานะไกล่เกลี่ยเพื่อเสียเงินนะที่ตนเองเนี่ยปากไม่มีหูรูดนะครับเนี่ยคิดจะพูดอะไรคิดสักนิดหนึ่งนะครับว่า เขาเสียหายไหมนะครับไม่ใช่ว่าพูดออกมันอย่างเดียวเนาะเพื่อยอดไลค์ยอดวิวมันไม่คุ้มค่าเลยนะครับ กับการที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายในทางคดีให้เขานะครับ นี่แหละครับ ที่สุภาษิตไทยบอกไว้ว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะครับ หลังจากก่อนหน้านั้นนะ มันหน้ามันโหนกนะครับพูด พร่ำเพ้อพรรณนาด้อยค่าเขาสารพัดนะครับ ด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สารพัด นะครับหาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เนรคุณเนาะ อืมนะครับนี่แหละครับ กรรมเวรจริงๆเนาะ ทั้งๆที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่พาหาทำหาสร้างงานนะครับก็ไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เขามา ด้วยสมองสองมือทำนะครับพาสร้างพาหาเงินเนาะ กลับกลายเป็นว่าด้อยค่าเขาหาว่าเขาเป็นคนเนรคุณอย่างนั้นแหละนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา เอฟ ซี นะครับที่เขาแสดงความคิดเห็นเข้ามาเนาะคอมเมนต์แรกก็บอกว่าไม่เล่านิทานแล้วหรือคะนะครับ คอมเมนต์ที่สองก็บอกว่าดวงจะได้เสียเงินอยากเห็นหน้าวันที่ไปขึ้นศาลเนาะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขามันแน่บักหัวล้านนะครับ โอ้ยหัวเราะจนปวดท้องนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้นั่งดูลิเกเต้นตลกมากนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นลงคลิปไปทำบุญเนาะ นะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีนิทานให้เล่าแล้วหรือนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้คงเป็นบักครูหัวหดห้าห้าห้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายังไม่มีเรื่องให้เล่าจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหาช่องไม่เจอแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าลองด่าอีกสิด่าผู้ใหญ่บ้านเยอะๆด่ามาเลย เก็บไว้หมดแล้วเก็บหลักฐานส่งทนายรับคำขอโทษเป็นเงิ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 นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมน้ำหน้าเด้เนาะบักหัวล้านนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาอัปเดตแต่ว่าลูกน้องคนเก่าๆสิกลับมาหาเจ๊ร้อยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากให้เลขออกตัวนี้เด้ นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านิทานจบแล้วฮ่าฮ่าฮ่านะครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ก่อนที่เราจะพูดอะไรสู่ โซเชียลนะครับ การจะพาดพิงถึงใครก็ตามเนาะเราต้องใคร่ครวญพิจารณาให้ดีๆนะครับว่าคำพูดของเราเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายให้คนอื่นหรือเปล่านะครับ ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงก็ช่างแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะ เอาใครมาประจาน ทำให้เขาได้รับความอับอายได้รับความเสียหายได้นะครับเพราะว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองเนาะคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ การจะแซะด่าใครก็ตามนะครับต้องใคร่ครวญคิดให้ดีว่าเราน่ะ กระเป๋าตังเรามีไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดแต่เอามันอย่างเดียวนะครับไปสร้างความเสียหายให้คนอื่นนะครับคนที่จะเดือดร้อนก็คือตัวเราเองนะครับตัวคนพูดนั่นนะครับ ไปแซะเขาเพื่อเอามันแต่ตนเองต้องมาเดือดร้อนภายหลังสิ่งใดก็ตามนะครับทำไปแล้วทำให้ตนเองเดือดร้อนในภายหลังนี่อย่าได้กระทำเด็ดขาดนะครับมันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะครับ นี่คืออุทาหรณ์อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ที่จะทำให้คนหลายๆคนในสังคมนี่จำไว้เป็นบทเรียนเนาะนี่แหละครับผลแห่งการปากดีปากแซบปากแจ๋วนะครับพูดแบบไม่มีหูรูดนะครับพอเจอคดีความเข้าให้ถึงกับหงอย นะครับเงียบกริบ นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน